สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรัก นะคะ ซึ่งก็จะเป็นรายเดือนนะคะของพฤศจิกายนทั้งเดือน การทำนายก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิกเนี่ย ใน ดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยนะคะ มาอยู่ในเรือนลาภะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มก็มองว่า จะมีผู้คนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องความรักของคุณ นะคะ คนมีคู่เนี่ย คนรักอาจจะมีเกณฑ์ให้โชคลาภกับเราอ่านะคะ คู่ส่งเสริม ส่งเสริมในเรื่อง โชคลาภในเรื่องการงานต่างๆนะคะ ในเรื่องการทำธุรกิจการงานนะคะ ส่งเสริมเรา แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือผู้คนที่เข้ามา รอบตัวเรารอบตัวคนรักนะคะ ก็อาจจะทำให้มีความวุ่นวายได้บ้างในช่วงนี้เล็กน้อย เพราะว่าด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยเขามีความเป็นนิจหรือมีความเสื่อมอยู่ด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนั้น นะคะ โดยรวมส้มก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากนะ สำคัญก็คือส้มมองแบบนี้ว่าด้วยความที่ ดาวศุกร์มีความเป็นนิจตรงนี้นะคะ จะกลายเป็นว่าส้มมองว่าชาวพิจิกอ่ะอาจจะได้คนรักที่ค่อนข้างที่จะเสียสละกับเรา ในหลายๆเรื่อง มันเหมือนเป็นการที่ต่างคนต่างเสียสละ นะ แต่ว่าก็เราก็ต้องการให้คนรักได้รู้นะ ว่าเราเสียสละแบบนี้เพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แล้วแต่ว่าในความเสีย ในความที่เราเสียสละให้คนรักอะ เราจะได้สิ่งตอบแทนมาค่ะ เออ มันเป็นเหมือนกรรมดีที่เราทำ <laughs> มันจะได้ตอบแทนมาใน ในอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดนะคะ เป็นสิ่งที่ดี ในส่วนของ คนโสดนะคะ คนโสดส้มมองว่าก็จะเป็นคนรอบๆ อาจจะถูกใจ หรือว่าได้คบกับคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานของเรา หรือคนใกล้ชิด connection เราก็ได้ค่ะ ต้องบอกแบบนั้นเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใกล้ๆเนี่ยแหละ นะคะ คนที่มีมาติดต่อสัมพันธ์กันในเรื่องการงาน การค้าขายแบบนี้แหละนะ อาจจะมีถูกใจบ้างนะคะ โอเค มาดูกัน ในเรื่องไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมา มากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ Queen of Swords มันเป็นการตั้งเป้าอ่ะ มันเป็นการอ่ะ สังเกต ตั้งเป้า และมีความคิดเป็นของตัวเอง มีความคิดในเชิงเหตุผลเป็นของตัวเองว่า ฉันทำแบบเนี้ย ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจทำ ทำเพื่อคนรัก หรือตั้งใจทำงานก่อร่างสร้างตัวอะไรก็ตาม แต่ฉันก็ตั้งเป้าไว้นะว่าฉันต้องการเหมือนกัน มันเป็นเหมือนในแคปชั่นเลยว่า เราทำเราเป็นคนทำเต็มที่ นะไพ่ควีนถือดาบคือเป็นคนทำเต็มที่ จะมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่เต็มที่ เต็มที่เพื่อคนรัก แล้วฉันก็รอดูว่าคนรักจะเต็มที่เพื่อฉันไหม จะมีคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ ค่อนข้างคิดเยอะ Seven of Cups นะคะ ทำหลากหลายอย่าง เป็นคนเก่งทำหลากหลายอย่าง แล้วก็มีความคิด ช่วงนี้คิดเยอะไปหมดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ เราถูกเอาเปรียบหรือเปล่า มีความคิดประมาณนี้ด้วย เออ ประมาณนี้ คิดเยอะคิดมาก แต่สิ่งสำคัญนะ ส้มมองว่า มีคนน่ะ หลายคนที่อยากรู้เรื่องราวความรักของคุณน่ะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักของเราก็ไม่ต้องไปบอกใครเนาะ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่คนในครอบครัวให้สนิทแค่ไหนก็ไม่ควรพูด เพราะว่ามันจะมีการแพร่งพรายออกไปจริงๆนะ เออ นะคะ The Moon แป๊บเดียวแหละ ส้มมองว่าไอ้ความรู้สึกเครียดๆ ความรู้สึกที่เราแบบ เราทำงานเครียดหรือเราเต็มที่ให้คนรักแล้วเราเครียด เพราะว่ามันก็ตึงตัวเรานะ ตึงสุขภาพ เดี๋ยวจะค่อยๆคลี่คลายนะ อืม ความสัมพันธ์ที่มันแบบ เป็นความสัมพันธ์ซ้อนมาก่อน หรือมันเป็นอะไรที่ทำให้เราคิดมาก มันจะมีการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะอะไร หลายคนถามว่าเพราะอะไร Seven of Wands ส้มมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เต็มที่ให้เรา มันจะมีการให้ระรับกันอย่างเหมาะสมอยู่แล้วแหละ ต้องบอกแบบนี้นะ แต่ต้องทำความเข้าใจนะว่า การที่อีกฝ่ายหนึ่งอะทุ่มเทให้กับเราอะจนเทียบเท่ากับเราที่ทำให้เขาเลย มันทำให้เขาหนัก และอาจจะป่วยได้เลย Four of Swords หัวกลับ อาจจะป่วยได้เลย สิบไม้เท้าหัวกลับคือแทบไม่ไหว เหนื่อยมาก คือส้มจะต้องบอกว่า คือชาวพิจิกอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่เหมือนกัน ทำไม ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกทุ่มเทให้เต็มที่แล้วทำไมไม่เหนื่อย ไม่ป่วย รู้สึกแบบสบายๆ หรือรับความกดดันได้ดี <laughs> นึกถึงประโยคที่ว่าทำงานในสภาวะกดดันได้ดี <laughs> นะคะ แต่ทำไมอีกคนนึงอะทำนิดหน่อย หรือทำเท่ากันแต่ป่วย จริงๆคือส้มจะบอกว่า ขีดจำกัดคนไม่เท่ากันเด้อ ความอึดแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเด้อ มันจะให้เท่ากันมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเอาจริงๆส้มก็มองว่าคนที่ทุ่มเทให้เต็มที่แล้วไม่ป่วยอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ต้องการ เออ ฝั่งนี้เขาก็ต้องการให้คุณทุ่มเทให้เขา แต่ว่าถ้าเขาทุ่มเทให้คุณเท่ากับที่คุณทุ่มเทให้เขา เขาก็จะป่วยได้ มันกิน เนาะ มันกินร่างเขาเนาะ เออ นะคะ ร่างเขาจะแหลกเอานะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราอาจจะต้องดูสภาวะความไหวของร่างกายกันด้วยนะคะ งานนี้นะ เออ มาดูผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิกค่ะนะคะ Six of Swords เนี่ย ส้มมองว่าหลายคู่นะคะ เป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเลย ไม่ไม่ทิ้งกันไปไหนแน่นอน แต่ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเนี่ย เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว น่านะคะ เป็นการพัวพันกับความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของก็ได้ Nine of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ ก็ได้นะ หรือเป็นความรักทางไกล เป็นคู่ที่มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าภูมิลำเนาก่อนหน้านี้อยู่ห่างไกลกัน คนละภาคก็ได้ ประเทศเดียวกันก็ได้ เขาเป็นคนพูดดีเจรจาดีนะคะ ส้มมองว่าถึงเวลาเวลามีปัญหาอะไรกันเนี่ย เขาจะสามารถที่จะพูด มีวิธีการพูดอะไรบางอย่างที่ ที่ทำให้ชาวพิจิกแบบเย็นลงอ่ะ เออ เย็นลง ได้นะ เขาเป็นคนพูดดีแบบไม่ใช่ว่าปากหวานไปทั่วอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าแค่ปากหวานนะ คือเขาเป็นคนมีเหตุผลด้วย เออ นะคะ เป็น เป็นคน เขาเรียกว่ามีวาทศิลป์พูดจาดีมีเหตุผลแล้วกัน นะ ไม่ใช่เป็นการหลอกลวง Seven of Swords หัวกลับค่ะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลขึ้นมาเนี่ย ส้มถึงได้บอกว่าเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าพัวพันกับความรักที่ไม่ชัดเจนก็มีเกณฑ์ที่เขาสภาวะเหมือนหักหลัง คดโกงในความสัมพันธ์ อย่างเงี้ย เอาเปรียบนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นชาวธาตุลมเป็นคู่ของคุณแล้ว ชัดเจน ส้มมองว่าเขาไม่กล้าที่จะทำอะไรไม่ดีนะ เขาจะยิ่งเต็มที่กับคุณ เพราะคุณให้คุณค่าตัวเองไง เพราะชาวพิจิกก็ให้คุณค่าตัวเองก่อนไง นะ ด้วยการที่เราจะเอาตัวไป ไปให้ใจกับคนที่เขาก็เนาะ โสดกับโสดเป็นตัวจริงกันเนาะ เออ คุณให้คุณค่าตัวเองได้ก่อน เพราะฉะนั้นเขาก็ให้คุณค่าคุณเช่นเดียวกันนะ ไม่กล้าทำอะไรไม่ดีนะคะ เอามาดูกันสามใบ ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิกนะคะ อันดับแรกเลยส้มมองว่าเขาไม่กล้าทำอะไรไม่ดี แล้วก็พยายามทุ่มเท แล้วก็พยายามแบบถึงอะถึงเขาเรียกว่าติดต่อถึง ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล เขาจะพยายามคุยกับคนดีๆ มีปัญหาอะไรก็จะคุยดี ช่วงนี้คือมันดีสำหรับคนมีคู่ที่แบบปกติเลยนะ บอกเลยว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแบบดีมาก พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัย อะไรที่ไม่ดียังไม่ทำ ยังไม่อยากทำช่วงนี้ค่ะ ยังไม่อยากทำในเดือนนี้ เออ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ส้มบอกเลยว่า ด้วยความที่ขึ้นไพ่ดาบส้มพูดอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ว่ามันอาจจะมีอย่างที่บอกหักหลังกัน ทำให้เราเจ็บปวดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พูดดีกับเราเพื่อที่หลอกลวงเราให้ตายใจ ซื้อเวลาประมาณนี้เลย อ่า นะคะ มาดูกันที่คนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดชาวพิจิก มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลส่องคุณนะ แต่ชาวธาตุลมบางคนเนี่ยมีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาให้ดี นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยกันในบางคนก็ปากหวานแต่ว่าไม่จริงใจ ถามว่าเชื่อใจใครได้บ้าง <laughs> ถามว่าคนโสด นะ ก็จะมี ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ที่เข้ามาแล้วแบบมีปนกัน คือมันมีเปอร์เซ็นต์ของคนที่จริงใจด้วย คนที่หลอกลวงหรือปิดบังก็มีนะ ก็จะคือจะถามแล้วคือเขาจะพูดไม่หมด ถามเขาแล้วก็คือเขาก็จะแบบ อึกอักหรือว่าไม่ตอบ เนี่ยชัดมากนะคะ แต่ถ้าเขาจริงใจเขาจะ เขาจะตอบชัดเจนเลย ก็จะอยู่ในชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามาค่อนข้างโอเคเลย ในส่วนของชาวพิจิก งานเยอะ ทุ่มเทให้กับงานช่วงนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าใครที่เข้ามาแล้วคุยกับเราในเรื่องงาน ไม่รู้เรื่อง หมายความว่า ไม่เข้าใจว่าเราจะต้องทุ่มเทกับงานเพื่ออะไร อะไรอย่างนั้นอะ เออ หรือไม่สม่ำเสมอ ส้มมองว่าชาวพิจิกจะตีตัวออกห่างเอง ประมาณนี้เลย นะคะ แล้วก็วิธีสังเกตก็คือใครที่ ไม่ไม่ บริสุทธิ์ใจนะ แป๊บเดียวนะ ช่วงปลายเดือนเขาจะห่างออกไป เขาจะมีการบล็อกหรืออยู่ดีหายไป ไม่มีคำอธิบาย อันนั้นแหละคือคำอธิบายที่ชัดที่สุด ปล่อยไปเถอะนะ <laughs> แนะนำแบบนี้เลย แล้วก็ คนโสดที่มีคนเก่า ส้มมองว่าโสดที่มีคนเก่ามีคนส่องคุณ คือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมีการ ขอกลับมาคืนดี แต่ว่าส้มก็มองว่าชาวพิจิกอาจจะยังไม่ได้ให้โอกาสอะไรนะคะ เพราะมองว่า มันก็ยังไม่ได้ เรารู้สึกว่ามันยัง ไม่ไม่กลับมาคราวนี้มันยังไม่ถูกใจเราอะเอาง่ายๆนะคะ อืม เรารู้สึกว่าเราต้องการโฟกัสกับอะไรที่เป็นการทำเพื่อตัวเองก่อนดีกว่า ประมาณนั้นเลย สำหรับคนที่ มีการคบหรือคุยกันไม่ถึงหกเดือน ใหม่ๆนะคะ ในการคุยกันมีการสืบเสาะหาข้อมูล นะคะ มีมีมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ ส่องและสืบเสาะหาข้อมูลว่าอีกฝ่ายหนึ่งจริงใจแค่ไหน เพราะมีความรู้สึกเอ๊ะ ฝ่ายที่สองมีความรู้สึกเอ๊ะว่าเอ๊ะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล เพราะว่าเวลาพูดคุยกันเนี่ย มันมีบางคำถามที่ตอบแล้ว ถามแล้วไม่ตอบ นะคะ ถามแล้วโบยไปเรื่องอื่น ก็มี หรือเงียบไปไม่ตอบเลยก็มี หรือบางที บางวันคุยกันบางทีก็หายไป ไม่มีคำอธิบาย มันแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราสืบเสาะหาข้อมูลแล้วถ้าเรารู้ว่าใครไม่จริงใจกับเรา คนที่คุยกับเราไม่จริงใจ จะมีการปลีกตัวออกห่างไป นะคะ ที่ต้องระวังคือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเลยนะ อืม ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้ โดยเฉพาะชาวธาตุลมเนี่ย จะมีการห่างออกไปจริงๆนะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือน แต่ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนี่ย ส้มมองว่าในบางคนเนี่ย อาจจะบล็อกคุณ แต่ในบางคนน่ะ คือเขาเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เป็นคนทำงานเก่ง ทำงานหนัก เป็นคนไม่มีอะไร คือบริสุทธิ์ใจ จริงๆก็มี เออ นะคะ ประมาณนี้นะ มาดูไพ่ Shadow Scape Tarot นะ Temperance หัวกลับ คือส้มจะบอกแบบนี้ว่าวิธีการวางตัวที่ดีคือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเกี่ยวกับความรัก ว่า ความรักมันจะต้อง ขั้วเดียวกัน ความรักมันจะต้องต่างขั้ว หรือ เราอยากจะเปลี่ยนละ เราอยากจะเลิกกับคนนี้ละ เราไม่ไหวละ เราอยากเปลี่ยนแปลงไวๆ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆก่อน คิดดีๆ คิดดีๆ คิดอีกที <laughs> เพราะการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินไป จะให้ได้แบบใจต้องการ มันจะทำให้เราต้องกลับมาเสียดายทีหลัง ความรักเรา ไม่จำเป็นต้องเหมือนคู่อื่นๆ เราอาจจะเป็นคู่เดียวกันแล้วอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันดีก็ได้ เออ หรือเราอาจจะเป็นต่างขั้วแล้วอยู่ด้วยกันดีก็ได้ คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องต่างขั้วหรือขั้วเดียวกัน เอาแค่ว่าคุณรักกันไหม คุณ คุณรับกันได้ไหมเท่านั้นนะ อืม ประมาณนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจคบกัน จะเปลี่ยนแปลง จะเลิกกัน จะคบต่อหรือไม่คบต่ออะไร คิดดีๆ คิดเยอะๆ วันสองวันมันไม่มากพอ นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณเสียใจทีหลังเพราะอะไร การตัดสินใจด้วยการที่ไม่ไตร่ตรองให้ดีมัน บางทีมันกลับมาไม่ได้แล้วนะ เออ นะคะ อ่ะ มาดูกันสำหรับ ไพ่ Oracle นางฟ้านะ แนะนำอะไรกับชาวพิจิกนะคะ ในเชิงบวกในเรื่องความรักนะ Release นะคะ Toxic อะไรที่เป็น Toxic ในความสัมพันธ์เอาออก ถ้าคิดจะไปต่อ นะคะ อย่าขุดเรื่องเก่าขึ้นมาพูด ถ้าไม่คิดจะไปต่อก็คุยกันดีๆ แล้วปล่อยมือกันไปก็เท่านั้น เนาะ นะคะ สำหรับคนที่เจอคนที่ toxic เจอความรักที่แบบว่าเขาไม่ให้คุณค่าเราควรปล่อยไปเลยค่ะ นะ คนดีๆยังรออีกเยอะนะคะ อืม Surrender your battles นะคะ บางทีการทะเลาะกันเองหรือเถียงกันเพื่อเอาชนะกันเองมันก็ทำให้เสียเวลา <laughs> ก็ ส้มก็มองว่าจริงๆการเถียงกันมัน <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับหลายๆคู่เนาะเออ เป็นเรื่องปกติเนาะแต่อย่าให้มันยาวเกิน อย่าทะเลาะกันจนเราไม่มีเวลาคุยเรื่องที่มีประโยชน์ต่อกันแล้วมันทำให้เสียเวลาอย่างอื่นน่ะ ต้องพยายามบรีฟให้มันไว พยายามบีฟเวลาให้มันไวนะเวลาเถียงกันน่ะเออหรือถ้าไม่เถียงกันเลยก็ดี ไม่ทะเลาะกันเลยก็ดีกว่าเป็นทีมเดียวกันดีกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่คุณควรจะยอมแพ้หรือยอมรับ นะคะก็คือเรื่องของการที่ถ้าคุณไปพัวพันกับความรักสามเศร้า ความรักที่ไม่ให้เกียรติคุณคุณควร ยอมแพ้ซะค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะได้คนกลางมาแต่คุณเหมือนได้ก้อนกรวดมาละค่ะ ไม่คุ้มกับที่คุณจะได้มาหรอกเพราะคุณก็จะต้องยื้อแย่งแบบนี้ตลอดชีวิตมันมีความสุขหรือ คุณลองตอบคำถามตัวเองดูนะเออ นะจริงๆนางฟ้าบอกว่าไม่อยากให้คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้องมีการยื้อแย่ง นะคะ Take charge นะคะ ไพ่ใบนี้คือการที่ control ตัวเองให้รู้หน้าที่เนาะ ให้รู้หน้าที่ นะคะการเป็นคนรักที่ดี เออพอเราตั้งใจที่จะมีคนรักเนาะ ก็เป็นคนรักให้ดีเป็นคนรักที่ดี นะคะ เอ่อถ้าเราโสดอยู่ยังไม่ได้มียังไม่ได้มีใครเข้ามาเนาะ ก็ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวทำหน้าที่ในการรักตัวเองให้ดี ถ้าเราอยากได้ใจใคร เราก็ ไปเอาใจใส่เขาให้ดีเนี่ยมันเป็น ทำตามสเต็ปหน้าที่ของเราอะ ให้มันดี นะคะแล้วความรักจะดีอะประมาณนี้เลยจริงๆมันดีทุกเรื่องทุกอย่างด้วยนะในเรื่องคำว่าหน้าที่เนาะ อย่าละทิ้งหน้าที่นะคะประมาณนี้เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ